ค่ะชื่อวรารัตน์วงศ์เจริญกิตติอาชีพพนักงานบริษัทอายุ 42 ปีค่ะเมื่อสักอายุ 20 กว่าเคยประสบอุบัติเหตุตกบันไดระหว่างที่วิ่งลงบันไดเนี่ย เราใส่ถุงเท้าแล้วลื่นปื๊ดลงไปแต่มือที่จับราวอยู่มันหมับแต่ตัวเราลงไปแล้วค่ะมันก็เลยกระชากทำให้ไหล่หลุด ค่ะแต่ก็ไม่ได้ไปรักษา พอมันกลับเข้าที่แล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็เลยมีการหลุดต่ออีกประมาณ 2-3 ครั้งทุกครั้งที่บอลมันเข้าแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยทิ้งไว้ จน มันเว้นมา 7-8 ปีไม่หลุดแล้วก็คิดว่าหายแล้ว แล้วพอหลังจากนั้นน่ะเราไปยืดเส้นยืดแขนผิดวิธีฉะนั้นมันก็เลยกลับมาหลุดอีก3ครั้งระยะเวลา2ปีเนี่ยหลุด3ครั้งทุกครั้งที่หลุดพอมันเข้าแล้วเนี่ยจะระบมไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็จะใช้แขนไม่ค่อยได้เลยใช้เวลานานกว่าจะหาย ครั้งหลังนี่เจ็บสุดๆก็เลยคิดว่าต้องมาหาหมอแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ทุกทีก็มารักษาที่นี่เป็นประจำเมื่อ10ปีที่แล้วเคยมาผ่าตัดที่นี่แล้วครั้งหนึ่งค่ะก็เชื่อมั่นในโรงพยาบาลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้องชายก็ประสบอุบัติเหตุรถชนก็ได้มารักษาที่นี่ก็มีผ่าตัดสมองแล้วก็ได้มาผ่าตัดเข่ากับคุณหมอไตรด้วยแล้วตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วก็เลยเชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอไตรทีนี้พอได้มาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดก็เลยตัดสินใจผ่าตัด ค่ะก็ครั้งแรกให้ไปเอ็กซเรย์ก่อนแล้วพอเอ็กซเรย์ก็นัด CT สแกนกับ MRI ตอนแรก คุณหมอแนะนำว่าให้ผ่าตัด2กล้องแต่พอได้ MRI แล้วอ่ะแกบอกว่าคือกระดูกเราอ่ะสึกเยอะเกินไปผ่าตัด2กล้องอ่ะอาจจะไม่ช่วยให้มันหายหลุดก็เลยต้องเป็นการผ่าเปิดเพื่อที่จะเอากระดูกข้างๆเนี่ยค่ะมาแปะแทนตัวที่สึกก็เลยเป็นการผ่าเปิด ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะตอนที่บริหารอาจจะมีตึงๆเจ็บๆบ้างนิดหน่อยแต่ก็ค่อยๆดีขึ้นก็ไม่ต้องมาคอยกังวลแล้วว่าจะหลุดอีกไหมค่ะก็รู้สึกตัดสินใจถูกที่ได้มาผ่าตัดค่ะ ขอขอบคุณคุณหมอไตรแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็พยาบาลทุกท่านนะคะในระหว่างที่เรา รับการรักษาแอดมิทที่โรงพยาบาลคือเจ้าหน้าที่และคุณหมอทุกท่านเนี่ยดูแลดีแล้วก็พูดจาดีมากในห้องผ่าตัดพยาบาลเนี่ยพูดจาอบอุ่นมากเลยค่ะจากที่เรากลัวๆเนี่ยเราก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกว่าเขาดูแลเราได้ดีมากๆก็อยากฝากขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะสำหรับใครที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะคะก็แล้วคิดว่ายังไม่เป็นไรไม่ต้องหารอไปก่อนก็ได้แล้วสุดท้ายอาการรุนแรงขึ้นเนี่ยไม่อยากให้นิ่งนอนใจก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอก่อนลองดูว่าคุณหมอ แนะนำแนวทางในการรักษาแบบไหนหรือในเคสที่คุณหมอแนะนำว่าต้องผ่าตัดก็อยากจะบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ